โอเคเดี๋ยวผมขอปรับภาพแป๊บนึงนะ โอเคปรับสดๆเลยเฮ้ยหายพอ มันจะปรับในเกมได้หรือไม่วะ น่าจะได้แหละ โอ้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  โอ้โห ใจเย็นเพื่อน หนุ่มใจเย็น มีนะครับฝั่งนู้นมี มันผมมาเกิดฝั่งเขาอะ โอ้ เดี๋ยว ปืนโว้ย เฮ้ย ยิงไปก่อนยิงไปก่อนโอเค โอเคโอ้โหตายเลย ต้องขอโทษด้วยนะครับเมื่อกี้ถ้ากระตุกนะครับ ก็นี้น่าจะไม่กระตุกแล้วตอนนี้ โอเค ก็ว่าจะทำคลิป Call of Duty คลิปแรกโอ้โหมากระตุกโอ้โห เอาหายไปไหนล่ะ เมื่อกี้เฮ้ย โอ้ก้าวพลาดนี่โดนนะบอกเลย ก็แบบว่านะครับ โหดนะครับ ก็ผมเล่นเกมอะไรก็โหดทุกเกมอะเนาะ ดูไว้ดูไว้ ดูผมเล่นไว้ทุกคน ก็ไม่อยากจะโม้ครับผม ไหนยิงกันไม่ตายอะไรเนี่ย เธอ ต้องให้ถึงมือผม อย่าให้ถึงมือผมได้เป่า ก็คีโมนะครับ คอมโคตรกากเลย มาเด้มาเด้ มาเด้ถังขยะโอ้โห มันยิงข้างเลยครับ มา ดูกัน เฮ้ยกด E ดีกว่าเล่นปืนนี้ดีกว่าวะ เฮ้ยมาดิมาดิไปไหนไปไหน ไปไหนอยู่ไหน มาดิมาดิ อยู่ในการในพวกจัดเงา เฮ้ย โอ้โหนี่ขนาดปืนผมรัวแล้วนะ โอ้โหทำไมผมกากขนาดนี้เนี่ย ขออภัยนะครับถ้ากระตุกนะครับผม เฮ้ย เฮ้ยเจะโอ้โหโชคดีโอ้โหยิงสวย โอ้โหอะไรเนี่ยยิงไม่โดนโอ้โห ชนะไปแล้วนะครับผม โอเคมาจับคู่ใหม่ ก็ไม่ใช่จับคู่นะหาทีมใหม่นี่ก็เริ่มด่านใหม่แล้วนะครับผมเมื่อกี้ผมไปดูมาเว้ยไอ้ตรงปรับภาพอ่ะมันบอกว่ามันมีผลครั้งต่อไปก็คือเล่นด่านต่อไปอะไรเงี้ยครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะดีขึ้นเปล่านะถ้าแต่เดี๋ยวยังไม่ดีผมจะปรับเป็นมีเดียมโอเคปะ ต้องขอโทษด้วยนะ <laughs> มันต้องกระตุกตอนนี้ โอเคไป กันเลยเพื่อน เหมือนมันจะดีขึ้นปะแต่ไม่รู้นะตอนยิงนี่ผมไม่รู้ โอ้โห โคตรแหลกเลยครับ โอ้โหโคตรแหลกเลยครับเมื่อกี้ตืดเลยนะเหมือนการ์ดจอจะพัง โอ้โหซ้อนมาดิซ้อนมาดิซ้อนมาดิ ซ้อนกันมาดิ โอ้โหเหมือนจะกระตุกนะ ผมพลาดเลยว่ะมันเป็น60 fps ไงปกติผมเล่นแบบ300อะไรเงี้ย ผู้เล่นนะครับ โอ้ ติดฮิตติดอิดนะ แอบทำไมแอบทำไมแอบทำไม มาดิครับ โอ้โหเห็นหนอเห็นหนอ เห็นหนอ เห็นผมหรอ โอ้โอ้โอ้ โอ้มันกระโดดได้ด้วยเหรอตรงนี้โดดได้ปะ <laughs> คิดว่า GTA นะครับผม แล้วกูจะกลับมาฐานทำไม แล้วมึงมาฐานกูทำไมฮะ ระยะไกลได้หมดระยะไกลได้โอ้โหมันกระตุกว่ะทุกคนผมต้องขอโทษนะ โอ้โห ว่าจะให้ดูแบบลื่นๆไหลๆ คือแบบผมอาจจะปรับสูงไปด้วยแหละเนาะ ขอโทษทุกคนเดี๋ยวผมลองปรับต่ำดูได้ปะ เออผมลองปรับต่ำดูได้ปะตอนนี้เลย โอเคมาปรับต่ำปุ๊บ อ๋อน่าจะเป็นผลครั้งต่อไปแหละเออ ไม่รู้นะเฮ้ยเหมือนจะดีขึ้นปะ ไม่รู้อ่ะนี่มันโนไปเองอีกแล้ว เดี๋ยวก็เหมือนเมื่อกี้อีกอะ ค้างเลยโอ้โห ไม่รู้จะขอโทษยังไงนะครับผม อยากให้ดูสนุกนะแต่มันเจออย่างนี้โอ้ เสียเลยครับ แต่ก็ไม่หวั่นครับจะทำคลิป ก็ไม่หวั่นครับจะยิงให้ได้ครับผมเอา ยิงอะไรเนี่ย โอ้โหศูนย์หมดศูนย์หมดโอ้โห ยืนทำไมตรงนั้น ใส่ไปเลย ช็อตเด็ดนะครับผม น่าจะเป็นผมอะที่เป็นช็อตเด็ดนะครับทุกคน โอ้โหดู ชื่อปัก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  โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูด่านต่อไปกัน แตก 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 เห็นแดงๆกูยิงหมดอะ แตก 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 โอ้สุดหมด โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฟาร์มัส ผมกำลังงงกับปุ่มอยู่นะเมื่อกี้ขอโทษด้วย เพิ่งกลับมาเล่นเพิ่งมาเล่นนะครับ เอ้าสุดหมดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อน เฮ้ยมันดีขึ้นว่ะตอนนี้มันดีขึ้นเว้ยทุกคน เงียบเลยนะ ตั้งใจเล่นนะครับผม แตก กี่ตัวแล้วเนี่ยผมยิงไป โอ้16ละ16เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะครับผม ยูไซกัน โอ้ยิงกันยากขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ ยากมาก โอ้ โอ้โหเดี๋ยวสุดหมด ให้โอกาสฉันหน่อยให้โอกาสฉันหน่อย ให้โอกาสฉันหน่อย37นัดสุดท้าย โอ้โห โดนเลยครับ มา เฮ้ยใช้นิวเคลียร์ดีกว่าวะเดี๋ยวค่อยใช้ อ้าว จบแล้วเหรอ โอเค ก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับเดี๋ยวคลิปหน้า จะทำให้ดีกว่านี้ขอบคุณครับ